สวัสดีผู้จุรวยทุกท่านครับสวัสดีพี่น้อง FC พอพารวยครับกลับมาพบกันเช่นเคยแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาว รัฐไทยก็ดีเนาะ พบกับในรอบของวันเสาร์ที่ 14 ตุลาคม 2566 ครับแนวทางวันเสาร์ที่ 14 สีน้อยจะเฮงจะปังไหมไปลุ้นไปเชียร์ด้วยกันเนาะ ก็เดือมาสรุปแนวทางวันศุกร์ 13 ศุกร์หรรษาใครเฮงใครปังทั้งสีน้อยและลาวเนาะ เฉพาะกิจครับ166ล่าง42พิเศษครับ529ล่าง88ปกติครับ620ล่าง72 VIP 810ล่าง17โอ้โหเป็นไงครับ66มาแล้วยังมา88ไหลตามตูดกันมาเลยเป็นไงล่ะ วันนี้สายวินสายเด่น ก็พอได้ ซอยจุอยู่มั้งเนาะ อ้าว42ตรงรอบเนาะเฉพาะกิจรอบเดียวตรงรอบนอกนั้นก็มาชุดเจาะ17ให้นะครับบอกแล้วว่า17มันจะวิ่งดีก็เลยขึ้นให้ไว้เนาะแต่ไม่ได้ลง ในตารางเนาะเจาะในนอกตารางให้อ้าว เต้นว่านมาดีนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ปังเนาะยังไงก็ตามแต่พอดีนะจ๊ะหวยก็มีเข้าไม่หลุดเป็นเรื่องปกติพี่น้องแนวทางก็คือแนวทางครับอ้าว ไปต่อ2ทุ่มสาวฝั่งของลาวพัฒนา04ให้เด่นวิ่งรูดไปสายรูดสายวิ่งไม่พลาดครับ0นำไปแล้วจ้ะ60เน้นๆครับ026ล่าง60โอ้โห สังเกตดีๆครับแล้ว รอยดินสอที่อยู่หลังเลข4นี่เป็นเลข6นะฮะ <laughs> โอ้โหไม่งั้นแล้วแตกบนล่างเลยเนาะอ้าว ก็ยังเฮงปังอยู่ครับ4ตัว6026เนาะอ่ะเข้า60เน้นๆคนที่ปังก็ดีใจด้วยเนาะพี่น้อง FC ทางพอพารวยแฟนเพจและ YouTube ก็ดีเนาะตามแต่พอดีทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเอาไปต่อวันเสาร์ มาลุยกันต่อครับเสาร์ที่14ตุลาคมแนวทางฮานอยมัดรวมสู่จอพิฆาต4หน่อยนะครับ ฝากไว้เป็นแนวทางครับในตารางและนอกตารางสำหรับวันเสาร์ที่4อะไรก็เป็นไปได้เนาะวันเสาร์อย่าลืมนะเรามีนัดกัน ทุกวันเสาร์นี้แนวทางมันจะย้อน1วัน2วันเนาะอะไรก็แล้วแต่หรือแม้แต่วันที่แล้วก็ดูด้วยเนาะ หลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยแอดทำไมให้วนไปซ้ำมา นะวันเสาร์ชอบเป็นอย่างนี้เนาะไม่ก็ดูตามตรงรอบไปด้วยนะครับ อ้าวเฉพาะกิจ86ครับพิเศษ08ปกติ35 VIP 05อ้าววันนี้หนัก5กับ8มาอีกละ <laughs> 2255สายเบิ้ลระวังไว้ให้ดีครับ ชุดฟันก็ให้ไว้3ชุดนะครับก็เลือกไปใช้ในรอบที่ชอบเนาะดูตามรอบว่าให้อะไรไว้มั่งเนาะ 4285 ครับเด่นวันนะครับเด่นวันเสาร์อย่าลืมนะครับ4285เนาะวันเสาร์วันนี้8กับ4น่าจะวิ่งน่าจะเดินอยู่นะครับ นอกตารางก็เจาะให้เน้นให้ไปแล้วเนาะไม่เจาะไม่เน้นก็ตามดูนะครับเลือกเอา อย่าลืมนะครับชอบในตารางไปในตารางชอบนอกตารางตามนอกตารางแต่ส่วนมากพี่น้อง FC ทาง YouTube จะชินกับการเอานอกตารางไปประกอบกับในตารางแล้วก็ตรงรอบไว้ก่อนเนาะค่อยจับสลับลอกกันอีกทีหนึ่ง ขอให้ปังสีน้อยวันเสาร์ เย็นย่ำมาร่ำรวยกันต่อหยุด3วันก็พักผ่อนให้พอดี เดินทางก็ระมัดระวังเนาะขอให้เดินทางปลอดภัยทุกๆเส้นทางทุกๆการท่องเที่ยวของแต่ละครอบครัวนะครับ ยังไงก็ฝากสีน้อยวันเสาร์ครับเย็นย่ำมาร่ำรวยกันต่อส่วนด้านซ้ายมือ ไม่ขอพูดมากครับเพราะว่าลงคลิปแนวทางไปให้แล้วเด้อ ไปดูในคลิปได้เลยเนาะใครจะแคปไว้ก็เชิญแคปได้เลยนะครับ ต้องขอชี้แจงนิดนึงครับว่าทางเพจพอพารวยแฟนเพจนะครับ ไม่สามารถนำคลิปของ YouTube ไปลงที่เพจได้ครับ เพราะว่าโดนแจ้งเตือนว่าผิดระเบียบชุมชนนำเพจแพลตฟอร์มอื่นไปลงในนั้น ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับ FC ที่รอคลิป เดี๋ยวแอดมินจะพยายามทำคลิปสั้นไปลงใน Reels ให้นะครับยังไงก็ติดตามกันไว้ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณทุกกำลังใจที่กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจเนาะโอ้โห แม่ยกตัวยงเลยครับขอบคุณพี่โจเด้อพี่โจเนาะพี่โจสาครขอบคุณมากๆทุก แนวทางเลยพี่โจนี่เป็น FC ตัวยงเป็นแม่ยก ตัวฉกาจของพอพารวยในตอนนี้เนาะอ้าวขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยทั้ง16ตุลาและ14ตุลาเฮงปังสวัสดีครับ